สวัสดีครับ ผมเหน่ง เทียนหลงเหลานะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามสิบแปดแล้ว เป็นการ ขัดชิ้นงานด้วยขัดเงาปัดเงานะฮะหลังจากที่เราขัด เก็บรายละเอียดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะได้จบๆนะฮะ จะได้ทำ ทำกันเป็น อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ อันนี้ก็คือชิ้นงานที่เราขัด ขัดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ ขัดเก็บรายละเอียดนะฮะการขัดเราก็ใช้กระดาษทรายอย่างเงี้ยนะฮะกระดาษทรายหยาบๆนะครับหยาบๆเลยนะเบอร์หยาบๆเลยมันจะได้กินชิ้นงานได้ง่ายจากนั้นเราจะตบด้วยกระดาษทรายน้ำเบอร์สี่ร้อย นะครับสี่ร้อยแค่นี้เราก็เงาแล้วล่ะแต่เทคนิคการขัดตรงนี้เนี่ย หาแผ่นยางนะครับลองตอนที่เราจะขัดด้วยกระดาษทรายน้ำมันจะช่วยเรื่องของ รอยลึกรอยตื้นมันจะได้เสมอกันนะครับมันจะเข้ากินเนื้อได้ง่ายด้วย นะแล้วก็หาพวกท่ออะไรต่างๆอย่างเงี้ยท่อกลมๆเนี่ย ในการใช้งานนะครับ หลังจากที่ผมปัดและขัดเงาทุกอย่างแล้ว นะครับมันก็จะเป็นชิ้นงานตัวนี้ แต่ตัวนี้ผมยังไม่ประกอบนะผมจะรอปัดให้เรียบร้อยก่อนเนี่ยขัดเรียบร้อยละมันจะไม่มีรอยขนแมวละ ต้องต้องลองเช็ดเอ่อต้องเรียกว่าลองเช็ดดูว่ามีไหมถ้ามีก็ขัดต่อ อันนี้มีนิดหน่อย เพิ่งเห็นว่าพี่รีบ ไม่เป็นไร นะครับนิดหน่อย เดี๋ยวจะมาดูวิธีการปัดเงา นะฮะด้วยด้วยเอ่อไขปลาวาฬ อันนี้ลูกศิษย์ลูกหาเขากำลังทำอยู่ นะฮะเป็นง่ามแข่งอีกตัวหนึ่งในโชว์โชว์ง่ามแข่งประกบหน่อยหัวหัวหัว หัวอยู่ไหนหัว นี่ ตัวหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้ยังไม่มีคนดูไม่เป็นไรนะ ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะผลักมันเนี่ย เทคนิคของการปัดงานเนื่องจากตัวนี้มันมีการใช้งานตัวนี้จะแข็ง เทคนิคคือถ้าเราปัดให้เงาเราต้องต้องทำตัวนี้ให้มันนุ่มเหมือนเหมือนเป็นของใหม่ นะครับอ่าหลักๆเราก็จะใช้ เอ่อเหล็กแหลมเหล็กแหลมหรือดอกสว่านอะไรก็ได้นะฟันแล้วก็เอาเนี่ยจี้เข้าไปจี้พวกไขพวกนี้มันมันแตกตัวออกให้เหลือแต่เนื้อผ้านะครับ จี้อย่างเงี้ย นะฮะจี้ไปเรื่อยๆแล้วแม่ฝุ่นมันจะออกเองนะ ตอนนี้ชิ้นงานไอตัวผ้าที่เราจะนั่นมันก็เริ่มนุ่มแล้ว นุ่มแล้วเห็นไหมฮะ มันนุ่มแล้ว เราพร้อมที่จะปัดงานแล้วทีนี้ ตอนปัดเนี่ยจะใช้น้ำพรมไว้ก็ได้หรือเอาไขปลาวาฬ นะครับ ปลายไม่ต้องไม่ต้องแรงนะ เบาๆนะเราค่อยๆมันทำเอาให้ทั่วนะครับเรามาดูชิ้นงานชิ้นนี้ก่อนแล้วกันอ่ะเอาตัวนี้ก่อน อย่างจริงตัวนี้มีรอยอยู่นิดนึง มีรอยนิดนึงเดี๋ยวผมขอขัดตรงนี้นิดนึงก่อน ไม่ทันได้เห็น ตรงนี้นิดนึงครับมันก็เสร็จแล้ว
เป็นช่างเกียร์ช่างเพชรช่างพลอย <laughs> นี่อะไรฮะ
ง่ายหนังกระติก
โอ้
สวยปะ
อุ้ยข้อมือหนูใหญ่กว่านี้ดูหายไปข้อหนึ่ง ต้องใหญ่กว่านี้นะหรือว่าต้องเอามือข้อนี้เหรอ
อืม
อ๋อนั่งพอดีเลยโอ้ยสวยนะเนี่ย โอ้ยฝีมือดี
ปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
<laughs> ปิดร้านก๋วยเตี๋ยวทำร้านนี้เลย
นะฮะเราหลังจากขัดหยาบแล้วก็กระดาษทรายสี่ร้อยนะฮะขัดแค่นี้เอง ครับโอเค เรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะเริ่มปัดเงาแล้วครับ พอมองเห็นนะ จี้ วิ่งผ่านเร็วๆนะครับวิ่งผ่านเร็วๆ เนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะเงาแบบนี้นะครับลักษณะจะเงาแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวถ้ามันมีไขที่ติดอยู่ตามร่องเนี้ยมันมันไม่ยากเดี๋ยวเราเอาเอ่อ น้ำยาล้างจานเช็ดก็ออกหมดแล้ว นะครับอันนี้อาจจะขัดยังไม่เรียบร้อยยังมีร่องสะดุดเดี๋ยวผมขัดแต่งอีกนิดหน่อยอันนี้แค่มาทำให้ดู นะครับแค่มาทำให้ดู ทีนี้จะมาลองชิ้นนี้ดูนะชิ้นนี้ขัดเรียบแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะปัดเงากับชิ้นนี้นะครับ อันนี้ให้เห็นความแตกต่างก่อนในส่วนที่ปัดดูความเงาของส่วนที่ปัดเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวดูกล้องผมผมต้องมุดเข้าไป อ่าอันนี้คือความเงาของส่วนที่ปัด อันนี้ไม่เห็นมันมืดไป อันนี้แล้วกัน อันนี้ปัด กับไม่ปัด นะครับ อันนี้จะเห็นความเงาสะท้อนของแสงแต่อันนี้จะไม่มี เห็นไหมฮะนี่แค่แป๊บเดียวนะ นะฮะ และอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นเครื่องเครื่องปั่นที่ มีกำลังดีกว่านี้ใบผ้าที่ดีกว่านี้ งานจะออกมาดีกว่า แต่เนื่องจากตัวนี้ผมมีเท่านี้เองนะฮะก็ใช้ใช้เท่าที่มีโอเคเดี๋ยวจะลองปัดให้เสร็จเลย นะครับ แล้วเมื่อวานก็จี้ไปเบาๆไม่ต้องเยอะ นะฮะเงาแล้ว ข้อสำคัญอย่าจี้มันนานนะย้ายที่บ้าง แบ่งโซนการปัดนะครับ ไม่งั้นเราจะปัดสเปะสปะ ถ้าเราจะเล่นท้ายเล่นท้ายก่อนแล้วเดี๋ยวก็มาตามหัวที่หลัง เห็นไหมครับ เราก็มาเก็บไอ้พวกไอ้สีพวกนี้อย่าไปสนใจมันไม่จำเป็นต้องปัดออกให้หมด จบงานแล้วขัดเสร็จแล้วเราค่อยเอาน้ำยาล้างจานมาเช็ดมันก็จะออกเองนะครับอันนี้คือคือขั้นตอนของการปัดเงาตอนนี้มันจะเงาแวบเลยเห็นไหมเห็นเงาสะท้อนมันลื่นปัดเลย นะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดอันนี้สมมุติว่าถ้าเสร็จแล้วนะผมก็จะเอาตัวนี้มาประกอบกับตัวนี้ นะครับมาประกอบกับตัวนี้ มีหัวหัวหัวง่ามอีกอันหนึ่งเดี๋ยวจะรีวิวตอนที่มันเสร็จแล้วให้ดูมีหัวง่ามแล้วก็จะมีตัวบังบังบังมือหน้าหลัง นะครับแล้วก็อีกอีกอีกสามชิ้นส่วนนั้นตัวนี้จะมีทั้งหมดห้านี่หนึ่งสองหัวสามบาง บางมือสี่ข้างหน้าอีกห้าชิ้นนะครับก็ อีกนิดนึงน่าจะพรุ่งนี้เสร็จน่าจะพรุ่งนี้ ก็ถ้าพรุ่งนี้เสร็จไงก็เดี๋ยวรอเป้าก็จะแข่งออนไลน์เลยงั้นวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามได้ นะครับ inbox กันเข้ามานะครับอันนี้ก็จะทำให้ดูกันคร่าวๆนะสำหรับง่ามแข่งตัวนี้ออกแบบเอง โอเคครับสวัสดีครับ
มีอยู่สามคนมั้ง